อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชา เป็นคลิปเปิดแบ่งปันเหรียญเสมามหาพรหมเปิดโลก หลวงพ่อพรหมหรือพ่อท่านพรหมขันติโกวัดบ้านสวน จังหวัดพัทลุงปี 2567 คลิปก่อนหน้านี้เราเป็นคลิปเปิดสั่งจองไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมรายละเอียดพระกันตอนที่เปิดจองนะครับเราเปิดตั้งแต่รายการที่ 3 4 5 6 7 รายการที่ 3 เนื้อเงินบริสุทธิ์หมดไปแล้วนะครับ รายการที่ 4 เนื้อนวะโลหะก็หมดไปแล้ว รายการที่ 6 เนื้อชนวนก็หมดนะครับ ตอนนี้เหลือรายการที่ 5 และรายการที่ 7 รายการที่ 5 จะเป็นเนื้ออัลปาก้าโบราณ และรายการที่ 7 เนื้อทองแดงโบราณ นอกนั้นถูกจองเต็มหมดแล้วนะครับ รายการที่ 5 เขาจะติดไว้หมายเลข 5 นะครับ กล่องจะถูกซีลไว้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะแกะซีลออกมาดูตัวอย่างด้านในกัน อันนี้เป็นกล่องที่แกะซีลออกมาแล้ว ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของท้าวมหาพรหม จะมีเขียนว่าเหรียญเสมามหาพรหมเปิดโลก พระครูขันตยาภรณ์ พรหมขันติโก วัดบ้านสวน 2567 กล่องจะเป็นแบบนี้ ด้านในก็จะมีพระอยู่นะครับ ซึ่งทุกรายการตั้งแต่รายการที่ 3 จนถึงรายการที่ 7 อ่ะ เขาจะมีเซอร์ไพรส์หมดเลยนะครับ แล้วแต่ว่าจะเจอเซอร์ไพรส์แบบไหน ผมแกะมาแค่1ตัวอย่าง 1 กล่องเนี่ย เจอเซอร์ไพรส์นะครับ บางคนอาจจะเจอเป็นหน้ากากเงิน บางคนอาจจะเจอห่วงเชื่อมเงิน บางคนอาจจะเจอลงยา บางคนอาจจะเจอหน้ากากทองทิพย์แล้วแต่นะมีหลากหลายนะครับ ที่เขาสร้างเป็นเซอร์ไพรส์เอาไว้ สำหรับเหรียญนี้ ก็คือเป็นเนื้ออัลปาก้า แต่ว่าเขามีเซอร์ไพรส์ เปิดมาใครเจอกระดาษแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะ ผมปิดเบอร์เอาไว้แล้วกัน ก็คืออันนี้เขาเป็นเซอร์ไพรส์นะครับ ด้านในเขาบอกว่าท่านคือผู้โชคดีที่ได้รับเหรียญนำฤกษ์ เนื้ออัลปาก้าไม่ตัดปีกเลข 9 กรุณาติดต่อ ถ้าใครเจอนะครับ มีกระดาษอยู่ด้านในก็ติดต่อไปได้เลยนะครับ ก็คือไปติดต่อรับของรางวัลได้เลย ได้เพิ่มอีก1เหรียญแหละเป็นเซอร์ไพรส์นะครับ จะมีอยู่ด้านในแล้วแต่ว่าใครจะเจอแบบไหน อันนี้เป็นรายการที่ 5 เนื้ออัลปาก้าโบราณ เขาจะไม่ออกสีขาวนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าโบราณ ปกติเราจะเห็น เนื้ออัลปาก้าจะออกเป็นสีขาวๆใช่ไหมด้วยความคุ้นเคยนะครับ เนื้ออัลปาก้า อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าโบราณสีจะออกประมาณนี้ ก็จะมีเซอร์ไพรส์อยู่หลายแบบนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะไปเจอแบบไหน บางคนอาจจะเจอแบบหน้ากากเงินเต็มแผ่น บางทีก็มีหน้ากากทองทิพย์ บางทีก็ลงยา หน้าหลัง แล้วแต่นะครับ ห่วงเชื่อมเงิน รูปทรงก็เป็นเหรียญเสมา มีรูปหลวงพ่อพรหม หรือว่าพ่อท่านพรหมนะครับ ขันติโก นั่งอยู่ตรงกลาง เกจิสายเขาอ้ออันดับหนึ่ง อันนี้คือด้านหน้าเหรียญ เหรียญอัลปาก้า เราเปิดให้บูชาอยู่ที่เหรียญละ500 บาทนะครับ อัลปาก้า ก็เป็นลุ้นเซอร์ไพรส์ เพราะว่าเขาซีลมานะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเจอเซอร์ไพรส์แบบไหน ถ้าใครไม่เจอเซอร์ไพรส์อะไรก็จะได้เนื้ออัลปาก้าแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่าง เนื้ออัลปาก้า500 บาท อันนี้คือด้านหน้าเหรียญ ด้านหลังเหรียญ ตรงกลางก็จะเป็นรูปของท้าวมหาพรหมนะครับ จะมีเขียนด้านบนว่ามหาพรหมเปิดโลกอยู่ด้านบนซ้ายขวา แล้วก็มียันอยู่สี่ทิศ ต่อโค้ดพอพานก็คือหลวงพ่อพรหมนะครับ ต่อโค้ดออ่างก็คือเนื้ออัลปาก้า แล้วก็มีเลขโค้ดไทยอยู่ ตอกเลขโค้ดไทย ด้านล่างจะมีชื่อพระครูขันตยาภรณ์ พรหมขันติโกวัดบ้านสวน 2567 พุทธคุณของเหรียญมหาพรหมเปิดโลก เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ มีพุทธคุณที่ศักดิ์สิทธิ์จากบารมีขององค์ท้าวสหัมบดีพรหม ท้าวมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ คุ้มครองผู้ที่มีไว้บูชาให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ค้าขายร่ำรวย เป็นเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ แคล้วคลาด คงทน คงกระพันชาตรี ถือว่ามีพลังพุทธคุณเข้มขลังเป็นเลิศในทุกๆด้าน ครอบจักรวาล มีอายุยืน และสามารถกันสัตว์อันตรายอย่างงูได้ อันนี้ก็เป็นพุทธคุณของเหรียญมหาพรหมเปิดโลก เดี๋ยวเรามาชมอีกรายการหนึ่ง รายการที่ 7 เขาก็จะติดเอาไว้แบบนี้นะครับ รายการที่ 7 จะอยู่ในซีล ก็ไปลุ้นเซอร์ไพรส์กันเอานะครับ แกะออกมาแล้วรายละเอียดหน้ากล่องจะเขียนเหมือนกันหมด อันนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับ เราเปิดให้บูชาอยู่ที่เหรียญละ300 บาท เนื้อทองแดงโบราณถ้าไม่เจอเซอร์ไพรส์ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับ อันนี้คือด้านหน้าเหรียญเขาสร้างเซอร์ไพรส์ไว้หลายแบบอยู่นะครับ เนื้อทองแดงโบราณ ด้านหลังเหรียญรายละเอียดต่างๆจะเหมือนกัน มีตอกโค้ดพอพานย่อมาจากหลวงพ่อพรหม ตอกโค้ดโดเด็กทองแดง มีโค้ดเลขไทยเหมือนกัน รายละเอียดเหมือนกันนะครับกับเนื้ออัลปาก้า อันนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณ บูชาเหรียญละ300 บาท ก็ไปลุ้นเซอร์ไพรส์กันเอานะบางทีอาจจะได้ มีห่วงเชื่อมเงินมีลงยา สองสีลงยาหน้าหลังหน้ากากทองทิพย์ มีหลายแบบอยู่นะครับ เขาทำเซอร์ไพรส์ไว้หลายแบบอยู่ เหรียญละ300 บาท ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ